ก็สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็มาส่งงานซ่อมสูบแรงดันสูงเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นของลูกค้าส่งมาถึงเมื่อวานตอนเย็นนะครับ ก็ซ่อมให้วันนี้นะครับผม โอเคครับ ปัญหาที่เจอนะครับ ก็คือหลักๆก็คือ สายของลูกค้านะครับ สายมันไม่มีปลอกสีดำๆนะครับปลอกพลาสติกนะครับ ก็ไม่ได้ใส่ลอง test นะครับ ผมกลัวว่าถ้า test ไปสามพันสี่พันมันจะทำให้ สายมันแตกได้นะครับเพื่อนๆลูกค้ารับไปก็เปลี่ยนสายใหม่ด้วยนะครับ ผม สายนี้ไม่น่าจะใช้งานได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือเข็มของลูกค้านะครับ ผม เข็มเกจวัดนะครับ ดูนะครับ เข็มมันจะอยู่ใต้หมุดนะครับ หมุดตัวนี้มันจะกันเข็มตกนะครับ แต่เข็มตัวนี้มันอยู่ข้างล่างนะครับ ผมลอง test ดูแรงดันขึ้น แต่ เข็มมันไม่กระดิกนะครับ เพราะว่ามันติดหมุดมันอยู่ตรงนี้ข้างๆนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะเป็นหมุด เอาไว้กันเข็มมันตกลงมานะครับ แต่แต่ตัวเข็มมันอยู่ใต้หมุดนะครับ มันก็เลยไม่สามารถดันขึ้นได้นะเพื่อนๆก็ได้ทำการซ่อมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนชุดโอลิงให้ยกชุดทุกตัวนะครับ ผม แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าสูบตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ คราบ เยอะเลยนะครับคราบน้ำมัน คราบฝุ่นข้างในนะครับ ก็เลยทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะเพื่อน จากนั้นจะใช้จะทำการ test นะเพื่อนๆด้วยการใช้ใช้เกจ test ตัวผมนะครับ ลูกค้ารับไปก็เปลี่ยนเกจใหม่ด้วยนะครับ ผมอันนี้เป็นเกจ test นะครับ สังเกตเกจปกตินะครับ ถ้าใช้งานได้มันจะหมุดมันจะอยู่ข้างล่างเข็มนะครับ เข็มจะดันขึ้นข้างบนได้นะครับ แต่ของลูกค้า เข็มมันอยู่ใต้หมุดนะครับ มันไม่สามารถดันขึ้นได้นะครับ ก็จะทำการ test ด้วยการอุดปลายสายนะครับ ตัวอุดนะเพื่อนๆไม่ได้ใช้สายนะครับ เพราะว่าสายของลูกค้ามัน เปลือยมาแล้วนะครับพลาสติกมันไม่มีแล้วนะครับ ขอ test หลังซ่อมนะครับ สักสามพัน พี เอส ไอ นะครับเพื่อนๆ test งานหลังซ่อมครับผม สามพันนะครับ เข็มขึ้นที่สามพัน พี เอส ไอ นะครับผม เข็มนิ่งนะครับ ไม่ไม่ ไม่ไหลนะครับ โอเคนะครับ ปล่อยลมนะครับ โอเคครับผม ส่งงานซ่อมครับ ลูกค้าท่านไหนที่มีสูบแรงดันนะครับ ไม่ว่าจะเจอในเจอวิดีโอนี้ในแอปดำหรือแอปแดงหรือแอป ฟ้านะครับ ก็ให้เพื่อนๆ add Facebook มานะเพื่อนๆ เพราะว่าใช้ติดต่อหลักๆก็คือ Facebook นะครับผม ส่วน ช่องทางแอปดำหรือแอปแดงก็แปะลิงก์ไว้ให้นะโปรไฟล์นะเพื่อนๆก็ไปหน้าโปรไฟล์แล้วกดลิงก์ Facebook มาได้เลย add มาได้เลยเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะซ่อมสูบนะครับผม ส่วนเพื่อนๆที่อยากได้สูบแรงดันสูง ราคาไม่แพงคุณภาพดีๆ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในวิดีโอนี้ครับ ขอบคุณมากเลยครับ